ตัวชิ้นงานที่ทำอยู่ณปัจจุบันเนี่ยค่ะก็จะเป็นเรื่องของ การออกแบบพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนค่ะแล้วก็จะเป็นเรื่องของการออกแบบพัฒนาพื้นที่สาธารณะของชุมชนค่ะซึ่งตัวที่ออกแบบพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะตอนนี้เราก็ดำเนินการร่วมกับผู้ประกอบการในเมืองเก่าสงขลาค่ะส่วนที่อยู่บริเวณนอกเหนือพื้นที่ในสงขลาค่ะก็มีการทำงานร่วมกับเครือข่ายของวิสาหกิจชุมชนค่ะก็คือกลุ่มของหลาดใต้โหนดค่ะมีส่วนร่วมในการพัฒนาตัวบรรจุภัณฑ์ของหลาดใต้โหนดค่ะปัจจุบันเนี่ยนักออกแบบเนี่ยค่ะมีเยอะแล้วก็คนที่มีความสามารถในเมืองสงขลาเองหรือว่ากลุ่มเพื่อนๆเราเองเนี่ยค่ะที่ทำงานในพื้นที่แล้วก็มีจิตสาธารณะนะคะแล้วก็มีฝีมือในการออกแบบที่ดีเนี่ยค่ะเราก็ดึงเขาเข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานค่ะเราก็จะได้มุมมองใหม่ๆนะคะในการพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือว่าบรรจุภัณฑ์พวกนี้ค่ะให้ดูมีความร่วมสมัยแล้วก็สามารถใช้งานได้จริงนะคะแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือสามารถสื่อสารถึงคนรุ่นใหม่แล้วก็คนรุ่นเก่าก็ได้เรียกว่าการออกแบบเนี่ยค่ะมันจะทำให้การสื่อสารจากเรื่องของภูมิปัญญาใดๆเนี่ยค่ะส่งต่อไปยังคนปัจจุบันเนี่ยได้ง่ายขึ้นแล้วก็ทันสมัยร่วมสมัยมากขึ้นค่ะยกตัวอย่างเนาะอย่างเช่นการที่เราไปออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้กับตัวร้านอาหารเนี่ยเราก็ต้องไปศึกษาประวัติของร้านอาหารก่อนว่าเขามีความเป็นมาของร้านอาหารเนี่ยค่ะมาจากกลุ่มไหนบางกลุ่มเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของภูมิปัญญาอาหารจีนบางกลุ่มก็จะเป็นเรื่องของภูมิปัญญาอาหารมุสลิมค่ะซึ่งเราก็จำเป็นที่จะต้องศึกษาเรื่องราวพวกนี้ก่อนแล้วก็ถ่ายทอดออกมาเป็นงานกราฟิกที่สามารถสื่อสารได้ง่ายๆให้กับทั้งผู้ประกอบการเองทั้งผู้บริโภคอะค่ะนำมาจัดสรรออกแบบลงบนตัวแพคเกจจิ้งค่ะแล้วก็อีกเรื่องนึงที่เราพยายามนำเสนอก็จะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมค่ะตัวบรรจุภัณฑ์แพคเกจจิ้งต่างๆเนี่ยก็จะพยายามสื่อสารกับตัวผู้ประกอบการให้ได้มากที่สุดเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดการใช้ตัวพลาสติกนะคะมาใช้ตัววัสดุทดแทนจากธรรมชาติตัวอื่นค่ะตอนนี้นอกจากงานออกแบบของเรานะคะซึ่งเราก็ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานสถาบันการศึกษาในพื้นที่เยอะมากนะคะแล้วก็ตอนนี้เรามองไกลอีกขั้นหนึ่งนะคะเรื่องของการสื่อสารสร้างสรรค์ค่ะโดยการนำกลุ่มเด็กนักศึกษานะคะหรือว่าเด็กนักเรียนเยาวชนในพื้นที่เนี่ยค่ะนำมาเทรนนำมาอบรมหรือว่าเรียกว่าเป็นการสร้างกลุ่มนะคะเพื่อที่จะพัฒนาเด็กเด็กเหล่านี้ค่ะให้สามารถเป็นนักสื่อสารสร้างสรรค์ได้ค่ะตอนนี้ที่อยากได้อะนะคะมองเป็นเรื่องของสื่อที่เป็นคลิปเรียวอะค่ะอ่าซึ่งพวกนี้ค่ะเรามองว่ามันเข้าถึงเด็กรุ่นใหม่เนี่ยค่ะได้ง่ายแล้วก็ใช้เวลาในการดูเนี่ยค่ะไม่นาน มันทำให้การสื่อสารเนี่ยค่ะเข้าถึงกลุ่มเด็กรุ่นใหม่ กลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ยค่ะได้ง่ายขึ้น ซึ่งตัวคลิปเรียว คลิปวิดีโอพวกนี้ค่ะ จริงๆก็สามารถแยกแยะเป็นเรื่องราวได้หลายๆแบบอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงพื้นเมืองเองนะคะ หรือว่าการให้ความรู้เล็กๆน้อยๆอะค่ะ เกี่ยวกับเรื่องราวของศิลปวัฒนธรรมในพื้นที่ค่ะ เรื่องของการสื่อสารสร้างสรรค์เนี่ยค่ะ ก็จะเรียกว่าเป็นโจทย์สำคัญของเราในปีถัดไปค่ะ ที่อยากจะนำเรื่องของสื่อศิลปวัฒนธรรมต่างๆนะคะ การออกแบบร่วมสมัย แล้วก็มาผนวกเข้ากัน สามารถทำให้เขาเนี่ยค่ะสื่อสารเรื่องราวเหล่านี้ค่ะ ออกไปเป็นสื่ออีกรูปแบบประเภทหนึ่งได้ค่ะ